ถึงขั้นทีมแตกได้เลยหรือไม่หากเอ็มบัปเป้ย้ายสู่เรอัลมาดริด Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับแฟนราชันบ่อยครั้งนะครับว่าถ้าหากประธานเป้ครับหรือว่าเอ็มบัปเป้ที่เรารู้จักเนี่ยย้ายมาสู่เรอัลมาดริดทีมที่กำลังลงตัวณเวลานี้จะถึงขั้นแตกหักจากอีโก้ของเขาได้เลยหรือไม่นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับฉายาประธานเป้ที่เขาได้รับเนี่ยมันได้มาจากสิทธิพิเศษครับในการต่อสัญญาฉบับสุดท้ายกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่ทำให้เขานั้นได้รับค่าเหนื่อยอย่างมหาศาลมีสิทธิในการร่วมตัดสินใจการซื้อนักเตะเข้ามาในเปแอสเชและได้บทบาทกัปตันทีมตั้งแต่อายุยังน้อยกับเปแอสเชแล้วนอกจากสิทธิพิเศษต่างๆเหล่านั้นนะครับคำว่าประธานเป้ก็ยังมาจากนิสัยของเขาที่เกิดขึ้นในสนามบางครั้งกับเปแอสเชครับบางทีก็หยุดวิ่งไปดื้อๆดูไม่อยากเล่นดูไม่มีอารมณ์ร่วมในการเล่นกับเพื่อนดูเหมือนเด็กเอาแต่ใจครับแล้วนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนเรอัลมาดริดเป็นห่วงอย่างมากเพราะณเวลานี้ครับเด็กๆในทีมเรอัลมาดริดครับกำลังสนิทสนมกันอย่างมากแล้วกำลังไปในทิศทางที่ดีเพราะด้วยความที่นักเตะยุคใหม่ของราชันครับอายุไล่เลี่ยกันราวๆไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีประมาณนั้นทำให้เคมีตรงกันอย่างน่าเหลือเชื่อครับไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนต่างเชื้อชาติกันบ้างแต่ว่าก็สนิทกันทั้งทีมเลยแล้วถ้าเอ็มบัปเป้เอานิสัยจากเปแอสเชมาใช้หรืออีโก้จากเปแอสเชที่เคยมีเนี่ยมาอยู่กับเรอัลมาดริดทีมจะแตกหรือไม่นะครับเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยกันเยอะจริงๆแต่ผมก็ไม่คิดนะครับว่าการที่เอ็มบัปเป้มาเรอัลมาดริดจะทำให้ทีมแตกได้จริงๆแต่ด้วยเหตุผลอะไรนั้นไปลองฟังกันดูครับข้อแรกเลยนะครับเรอัลมาดริดครับคือสโมสรที่ไม่เคยให้ใครมาทำตัวเหนือกว่าครับหรือว่าไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรได้ยกตัวอย่างเช่นเคสข้อตกลงในการย้ายมาของเอ็มบัปเป้ละกันครับข้อเสนอณเวลานี้เนี่ยให้น้อยกว่าที่เคยให้ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยซ้ำค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ก็ไม่ได้ให้เต็มร้อยอย่างเปแอสเชหรือเอาง่ายๆครับหากคุณอยากเล่นให้เรอัลมาดริดคุณต้องรับเงื่อนไขที่เรอัลมาดริดยื่นให้ได้นั่นเองครับไม่ได้มีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใดแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยก็จะอยู่ใน rate เดียวกับวินิซิอุสจูเนียร์และจูดเบลลิงแฮมครับหรือว่าสตาร์ในทีมราชันอยู่แล้วนั่นเองข้อที่สองนะครับคือการมีโค้ชที่มีบารมีระดับอันเชลอตติครับโอ้โหเรียกได้ว่าซูเปอร์สตาร์คนไหนก็แล้วแต่ครับไม่สามารถมาใช้อีโก้กับอันเช่ได้อย่างแน่นอนครับเพราะโค้ชระดับอันเช่ติด top ของโลกแหละครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายนะครับเคยคุมซูเปอร์สตาร์มาหลากหลายคนแล้วและสามารถทำให้ซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นเล่นร่วมกันได้อย่างไม่เคยมีปัญหากันเลยและต่อให้วันหนึ่งถ้าอันเช่ต้องออกไปนะครับเรอัลมาดริดครับการเลือกโค้ชก็ไม่ใช่แค่ฝีมือเพราะว่าเขาต้องเลือกโค้ชที่มีบารมีพอที่จะควบคุมซูเปอร์สตาร์ได้อยู่แล้วในทุกๆยุคทุกๆสมัยนั่นเองข้อที่สามนะครับคือเรื่องที่ว่าณเวลานี้เรอัลมาดริดครับมีนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันซะเยอะด้วยนะครับมีตั้งแต่อายุเยอะหน่อยอย่างฟรองเมนดี้ครับแล้วก็มีเอ็ดดูวาโดคามาวิงกาครับรุ่นใกล้ๆกันเนาะแล้วก็ชูอาเมนี่อีกเมื่อย้ายมาถึงเนี่ยผมว่าก็คงไม่ได้จะต้องเกรงอะไรมากนะผมว่าอย่างจูดเนี่ยที่ย้ายมาจากสัญชาติอังกฤษน่าเป็นห่วงมากกว่าด้วยซ้ำนะอันนี้ยังมีเพื่อนรออยู่แล้วที่สโมสรเรอัลมาดริดครับข้อที่สี่นะครับเรอัลมาดริดช่ำชองในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็คือการที่มีกาลาติกอสมาแล้วถึงสองยุคครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นกาลาติกอสยุคที่สามเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดการกับนักเตะระดับท็อปครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเริ่มจากตั้งแต่กาลาติกอสยุคแรกนะครับการที่มีเดวิดแบ็คแฮมอยู่ร่วมกับซีนาดินซีดานรวมไปถึง อาร์ ไนน์ และหลุยส์ฟิโก้ณเวลานั้นก็ถือว่าเป็นทีมแรกๆครับที่เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรแบบนี้แล้วก็ต้องเจอปัญหาอย่างมากมายเช่นเดียวกันนะครับแต่นั่นก็คือประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วมันก็ต้องมีการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องเนาะมาจนถึงกาลาติกอสยุคที่สองครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่ายุค บี บี ซี การที่เสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้อย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับหรือว่า ซี อาร์ เซเว่น และแกเรตเบลนี่ไม่นับถึงเบนเซม่าด้วยที่อยู่กับทีมณเวลานั้นนะครับเออก็ผ่านกันมาแล้วเห็นได้ชัดว่ามีความลงตัวมากยิ่งขึ้นครับถ้าเทียบจากกาลาติกอสยุคแรกแล้วณเวลานี้กำลังจะกำเนิดกาลาติกอสยุคที่สามเชื่อได้เลยครับว่าเรอัลมาดริดรู้จักวิธีการจัดการให้ลงตัวและจะดูดีมากกว่ากาลาติกอสยุคที่สองอีกก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายหรือข้อที่ห้านะครับนั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดครับเป็นสโมสรในฝันของคีลิอันเอ็มบัปเป้บางทีบางครั้งเนี่ยที่เขามีอาการหรือว่าปฏิกิริยาที่ดูไม่น่ารักกับทาง เป เอส เช ครับอาจจะเป็นเพราะด้วยว่าหนึ่ง เป เอส เช spoil เด็กคนนี้มากเกินไปและสองครับสโมสรที่เขากำลังค้าแข้งอยู่มันทำให้เขาไม่ได้มีความสุขได้ขนาดนั้นแต่ถ้ามาสวมเสื้อสีขาวของเรอัลมาดริดนี่คือสิ่งที่เขาฝันมาตั้งแต่ยังเด็กครับที่เรารู้กันว่าไอดอลของเขาคือคริสเตียโนโรนัลโดณเวลานี้เขากำลังได้เดินตามความฝันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เขาเตะให้เรอัลมาดริดเราน่าจะเห็นสีหน้าสีตาที่มีความสุขมากกว่าทำหน้าบึ้งขมึงตึงเหมือนตอนอยู่เป เอส เช อย่างแน่นอนและนี่นะครับคือเหตุผลทั้งหมดที่ผมคิดว่าถ้าเอ็มบัปเป้ย้ายสู่เรอัลมาดริดครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าทีมจะแตกอย่างที่แฟนราชันหลายๆคนกังวลนะผมเชื่อว่าด้วยเหตุผลที่ผมได้อธิบายมาครับเอ็มบัปเป้จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สุดยอดในสีเสื้อของราชันและจะพาเรอัลมาดริดครับคว้าแชมป์อีกมากมายในกาลาติกอสยุคสามที่กำลังจะกำเนิดขึ้นนั่นเองฮาลามาดริดครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อนกลาเซียสสวัสดีครับ